ครับพี่น้อง ชาวจังหวัดเชียงรายที่เคารพครับ ที่ผมถืออยู่ในมือนี่คือมือถือนะครับ ผมกำลังถ่ายทอดสดนะครับ ปรบมือให้ตัวเองนะครับดังๆหน่อย ถ่ายเพื่อให้คนอยู่ต่างประเทศได้ดูไปพร้อมๆกันกับอำเภอเวียงชัย คนคนนั้นผมไม่อยากเอ่ยชื่อ ถ้าเอ่ยแล้วทหารไม่ชอบ ท่านทักษิณกับท่านยิ่งลักษณ์กำลังดูพร้อมกันกับเราครับ ปรบมือให้ท่านนะครับ
สวัสดีค่ะ
พอแล้วครับเอาไว้นี้ก่อน ครับครับ ปรบมืออีกครั้งนะครับ
สวัสดีค่ะ
จะจะ ที่ผมใช้เทคโนโลยีนี้เพื่อต้องการให้คนทั่วโลก เขาได้เข้าใจว่าคนเชียงรายกำลังตื่นตัว ในการเลือกตั้งท้องถิ่นครั้งนี้ ไม่ใช่พูดที่เฉพาะเวียงชัย คนขอนแก่นบ้านผมยังได้ดูเลยครับ ผู้ใดอยู่อีสานในเนาะอยู่หนอมีบ่นอนนี่ มีไหมครับ มีอยู่สองคน อ๋อคือมีหน่อยเดียว เอาปรบมือได้ที่คนเคยอยู่อีสานนั่นนะครับผมชื่อนาย adisorn piengkes มาจากจังหวัดขอนแก่นครับ เมื่อวานอยู่หนองคาย ก่อนหน้านั้นอยู่นครพนม จะมาอยู่ที่เชียงราย เก้าสิบ สิบเอ็ด มาเพื่อยืนยันกับท่านทั้งหลายว่า พรรคเพื่อไทย เราขออนุญาตเป็นเจ้าภาพกฐิน วันที่ ยี่สิบ ที่จะถึงนี้ครับ เป็นเจ้าภาพ อบจ.โดยพรรคจะเข้ามาดูแล ตั้งแต่การบริหารทุกเรื่อง ภายใต้ การนำของพรรคเพื่อไทย ปรบมือให้พรรคเพื่อไทยนะครับถ้าจำได้นะครับ เหตุที่พรรคเพื่อไทยสนใจเอาจริงเอาจัง ในการเลือกตั้งท้องถิ่นก็เพราะว่า ในการเลือกตั้งทั่วไป ในการเลือกตั้งทั่วไป พรรคเพื่อไทยได้รับชัยชนะเป็นที่หนึ่งครับ แต่โดยกลยุทธ์ ที่เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญ ให้เอาสวสองร้อยห้าสิบคนมายกมือยกตีนให้เขา นายกรัฐมนตรีถึงชื่อว่าบักปอบประยุทธ์นี่ครับ ไม่ทราบว่ารู้จักบักปอบไหมบ้านผม ชาวเชียงรายไม่ได้เลือก แต่เอารถถังมายึดอำนาจ ยึดอำนาจใครครับยึดอำนาจยิ่งลักษณ์ชินวัตรใช่ไม่ใช่พี่น้อง ผมถามหน่อยยิ่งลักษณ์ชินวัตร ทำผิดอะไร ทำให้พี่น้องเชียงรายเวียงชัยขายข้าวหมื่นห้าพัน ต่อเกวียน พี่น้องออกรถปิกอัพป้ายแดงเท่านั้นเลย พอประยุทธ์เสร็จ ประยุทธ์ยึดเสร็จเขาก็ยึดรถปิกอัพคืนไปเหมือนกัน ประชาธิปไตยถูกรัฐประหารในยึดที่กรุงเทพฉีกรัฐธรรมนูญ มันยึดอำนาจท้องถิ่นด้วยครับ ใช้มาตรา สี่สิบสี่ ไม่ให้เลือกสจ อบจ เทศบาลอบตไม่ได้เลือกเลย กบกินเดือนราหูอมจันทร์ตลอด เพิ่งมาคลายนี่ครับ คนไหนเห็นด้วยกับเขาก็ไปกำหำใส่เขาไปเป็นลูกน้องทหาร แต่พรรคเพื่อไทยไม่ยอมก้มหัวให้ประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างเด็ดขาด เป็นไรเป็นกัน คุณมาคนละทางกับผม คุณเข้าบ้านคุณเข้าทางหน้าต่าง พวกผมมาทางประตู การเลือกตั้งครั้งนี้ผมยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยจะดูแล พร้อมกับผู้สมัคร ของพรรคเพื่อไทย ผมเป็นกรรมการเป็นคนคอยให้คำแนะนำว่าใครจะลงที่ไหนเมื่อไหร่จังหวัดไหนด้วย ผมเห็นว่าจังหวัดเชียงรายจะต้องเลือกคนที่มีจุดยืนในทางการเมืองที่มั่นคงอย่าวอกแวก อย่าเหมือนจักกะ อย่าเหมือนขี้กระปอมบ้านผม จับต้นนั้นก็สีต้นนั้นไม่เอา ประชาธิปไตยมันเกิดขึ้นจากความศรัทธาของพี่น้อง ผมคิดถึงทักษิณถึงถ่ายทอดสดให้ท่านได้เห็นครับปรบมือให้ท่านเห็นนะครับยิ้มหน่อยนะยิ้มหน่อยนะเนี่ย น่าเสียดายไม่ได้เห็นหน้า เพราะว่าเราต้องใส่หน้ากาก ท่านครับเมืองเชียงรายกับเมืองเชียงใหม่ ความสำคัญเท่ากันเหมือนเมืองหนองคายขอนแก่นบ้านผม ยี่สิบห้าจังหวัดที่พรรคเพื่อไทยส่งผมไปมาทุกจังหวัด ยืนยันว่าเรามีความมั่นใจว่าจะได้รับชัยชนะทุกจังหวัดโดยเฉพาะจังหวัดเชียงรายนี่ครับชนะเด็ดขาดเลย จะชนะหรือไม่ อยู่กับพี่น้องทั้งหลายนะเขาไม่ได้อยู่กับผมหรอก ถ้าท่านทั้งหลายเลือกเบอร์สามได้ครับ ตอนฟังปราศัยก็ปรบมือให้เบอร์สามลุกขึ้นไม่รู้ลืมเบอร์หรือเปล่าก็ไม่รู้ ต่างคนก็ต่างอยากได้ ผมไม่ว่าใครครับ ใครอยากได้ใครรักใครก็เป็นเรื่องของพี่น้อง เหมือนมีสามีเหมือนภรรยาหน้าตาสวยก็ต่างกัน ใครบอกว่าสามีตัวเองไม่หล่อใครบอกว่าภรรยาตัวเองไม่สวย เลือกตั้งก็เหมือนกันครับแต่ผมมาเสนอความคิดว่าน่าจะให้พรรคการเมืองมาดูแลพร้อมกับนายกอบจไม่ใช่ปล่อยให้บริหารแบบโดดเดี่ยว ถามว่าทำไมอเมริกาพรรครีพับลิกันพรรคเดโมแครตเขาถึงส่งสมัครผู้ว่าการมลรัฐต่างๆมีห้าสิบสองมลรัฐ บางทีรัฐนั้นเลือกเดโมแครตรัฐพรรคนี้เลือกรีพับลิกัน เขาต้องการให้พรรคการเมืองดูแลสมาชิกควบคุมนายกอบจสสควบคุมนายกอบจพรรคการเมืองมาดูแลสนับสนุนเบื้องหน้าเบื้องหลัง การปกครองส่วนท้องถิ่นถึงจะเจริญครับ พรรคการเมืองต้องหนุนหลังไม่ใช่มาปราศัยว่าพรรคการเมืองอย่ามายุ่งคนนั้นไม่เข้าใจการเมือง พรรคการเมืองต้องดูแลทุกอย่าง ตั้งแต่เริ่มต้นทุกอย่างครับประสานงานส่วนท้องถิ่นส่วนกลางส่วนภูมิภาค ดูแลส่วน ระดับชาติมาประสานงานกับท้องถิ่นได้อย่างไร วันนี้ผมถึงมายืนยันกับพี่น้องชาวเวียงชัยนะครับ มายืนยันกับชาวเชียงราย ว่าพรรคได้พิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบแล้ว ทั้งผู้สมัครอบจ ผมดูท่าทางนะครับ เจ้ายิ้มเนี่ย มันเป็นลูกสาวผมนะครับปรบมือให้ลูกสาวผมหน่อยดิไม่ใช่ธรรมดา ผมกับพ่อเขาวิสารเตชะธีรวัฒน์เป็นเพื่อนกัน กลับมาจากออสเตรเลียใหม่ๆเราก็มาติว ลงผู้แทนราษฎร ผมเป็นคนให้คำแนะนำในการพูดจาในสภาจนถูกฟ้องครับ ปรบมือให้ <laughs> ถูกฟ้องเลยเก่งมากเหมือนลุงเนี่ย ผมก็มีคดีตอนชุมนุมที่ผ่านฟ้าราชประสงค์เสื้อแดงกับท่านทั้งหลายเนี่ย มีคดีก็โทษก็ไม่มากแค่ประหารชีวิตครับ เดี๋ยวนี้ก็ยังไม่เสร็จเลย เขาก็สกัดกั้นฝ่ายประชาธิปไตยตลอด เดี๋ยวนี้เด็กๆก็จะโดนมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบหกไม่รู้มาตราไหนหมดมันก็ยัดเยียดให้เพนกวินหมดเลยครับ ถามว่าเพนกวินและลุงเขาผิดไหมล่ะ เขาไม่ผิดเขาพูดในสิ่งที่ผู้ใหญ่ไม่กล้าพูด ผู้ใหญ่กระซิบ เด็กมันพูดก็ปรบมือให้มันนะสิครับอยู่กรุงเทพมหานครปรบมือดังๆให้ราษฎรปลดแอกอยู่ตรงนั้น จับเขาเขากลัวที่ไหนล่ะครับ เขาบอกว่ารัฐธรรมนูญต้องแก้ไขประยุทธ์ต้องออกไป ตั้งแต่ประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีมานี่ มันมีอะไรล่ะครับมันสมองเขาอะ น้ำท่วมให้เลี้ยงปลา ยางพาราให้ไปขายดาวอังคาร เจ๊งแล้ว ผมไม่ได้ถือโอกาสมาพูดกับประยุทธ์ ด่าประยุทธ์ช่วงนี้นะครับแต่ส่วนกลางมันต้องยึดโยงกับท้องถิ่น เราจะเปรียบเทียบการบริหาร เชียงรายแข่งกับประยุทธ์ โดยเอาคนที่อายุสี่สิบปีนี่แหละ แข็งแรงนะครับสี่สิบปีนี่ เพราะผมเคยสี่สิบปีมาก่อนครับ เดี๋ยวนี้ผมอายุ สี่สิบสอง เอาใจเกินไป เดี๋ยวนี้ผมหกสิบแปดแล้วครับ ปีหน้าหกสิบเก้าแน่นอน อ่า แล้วจะอยู่ยืนด้วยอายุยืนด้วยเพราะว่าแข็งแรงออกกำลังทุกวัน นะครับ แต่คนที่แข็งแรงกว่าเราคือคนที่อายุสามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบไอ้สิงโตเท่าไหร่สิงโต สามสิบแปดโสติงก็สิงโตแล้วเนาะปรบมือยกมือไหว้พี่น้องที่ ได้ยินข่าวว่าลงสจเที่ยวนี้สู้กับช้างเหรอ วิธีชนะช้างง่ายทีเดียวคุณต้องทำตัวเป็นมดแดง เขาง่วงมันไหนได้ เข้างวงกัดเลยช้างเอาตีนเข้า งวงไม่ได้มันแพ้ ปรบมือให้สจคนนี้แหละครับ ผมชอบคุณเนี่ยคุณจะรักษาทรัพยากรธรรมชาติ
พูดพูดอีสานก็ได้นะคนอีสานเยอะฮะ
อ๋อว่าได้อยู่บ่
พูดพูดอีสานเยอะครับ
คันผมว่าบ้านผมเข้าใจบ่ครับ ผมมือในแม่โอ้ยให้โบเท่จังโดนเนาะ ครับผมเห็นใจคนหนุ่มกล้าต่อสู้ผมไม่ว่าที่ผ่านมาก็เป็นเป็นไปครับถ้าไม่ดีก็ไม่ต้องเลือกสจก็ดีนายกอบจก็ดีไม่ใช่พ่อใช่แม่เรา คนไหนดีก็เลือกต่อไปไม่ดีก็เตะทิมไป นี่คือระบอบประชาธิปไตยครับ ไอ้สิงโตมันกล้าหาญก็เลือกมัน ไอ้คนนี้ไม่รับเหมาแน่นอนไม่ทำลายธรรมชาติอย่างแน่นอน ครับ มันจะรักษาทรัพยากรทุกชิ้นของมันด้วยชีวิต ท่านครับมาวันนี้ผมคิดว่าลูกสาวผมเป็นสสมาแล้วเป็นดาวสภามีคดีติดตัวพ้นไปหมดแล้วจังหวะนี้พรรคคิดว่า ประสบการณ์ที่ผ่านมา ควรจะมาทำหน้าที่ท้องถิ่นใกล้ชิดกับพี่น้อง ครอบครัวเขาเป็นครอบครัวการเมืองแต่น่าเสียดายพ่อกับสามีกับพ่อตาก็มาหาเสียงให้ไม่ได้ เพราะเป็นผู้แทนราษฎร ผมไม่ได้เป็นผู้แทนราษฎรเลยมาได้ครับ ทำไมไม่เป็นสมัครอยู่แต่มันไม่ได้ครับ ทำยังไงอ่ะ ผมสมัครพรรคเพื่อไทยลงในนามสสบัญชีรายชื่อครับ เหตุที่ไม่ได้เที่ยวนี้เพราะเพื่อไทยได้คะแนนมากเกินไปครับ สมัครผู้แทนได้คะแนนมากก็ไม่ต้องเป็น บัญชีรายชื่อเอาไพบูลย์แขวเหลืองมาเป็นครับ ได้สามหมื่นกว่าคะแนนได้เป็นอีกสิบกว่าล้านไม่ได้เป็นเฉลิมอดิศรไม่ได้เป็น เขาเลยให้มาพูดครับ ปรบมือให้อดีตสสเลยสิครับเนี่ยโอ้ย ตอนสมัยผมสามสิบแปด สามสิบเก้าเหมือนสิงโตกับลูกสาวผมนี่ นายกยิ้มเนี่ย ตอนนั้นอายุสามสิบเก้าปีผมเป็นรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาแล้ว ปรบมือให้รัฐมนตรีอายุสามสิบเก้าเลยสิครับนี่ ตอนนั้นมันแข็งแรงมันคิดอะไรก็ไม่เหนื่อยครับ ยิ้มเป็นสิงโตเป็น มีพรรคเพื่อไทยหนุนหลัง เอาประสบการณ์ทั้งระดับชาติและระดับท้องถิ่นส่วนภูมิภาคมาสนับสนุนกันคิดคนเดียวไม่ได้แล้วครับเมืองเชียงรายเนี่ย เช่นเดียวกับเมืองเชียงใหม่เช่นเดียวกับเมืองขอนแก่นต้องให้พรรคการเมืองที่มีประสบการณ์มาสนับสนุน พี่น้องรู้ดีว่าไทยรักไทยจนถึงเพื่อไทยพูดอะไรทำอันนั้นครับ สามสิบบาทรักษาทุกโรคพี่น้องรู้ ไทยรักไทยเสนอโดยทักษิณแต่ประชาธิปัตย์บอกว่าสามสิบบาทตายทุกโรค และได้ไหมล่ะครับ ไทยรักไทยเพื่อไทยคิดต่างกับประยุทธ์จันทร์โอชา เราคิดเรื่องสามสิบบาทเราคิดเรื่องต่อต้านปราบปรามยาบ้าแต่ประยุทธ์จันทร์โอชาคิดถึงจะซื้อเรือดำน้ำครับ ถามว่าคนเวียงชัยได้ประโยชน์อะไรจากเรือดำน้ำไม่มี มันต่างกันประสบการณ์เหล่านี้ก็จะมาช่วย คุณวิสารดีเตชะธีรวัฒน์ครับปรบมือให้ว่าที่นายกอบจหน่อย ไม่ต้องสงสัย พรรคเพื่อไทยคนไหนยืนหยัดอยู่กับตรงนี้เราสนับสนุนคนนั้นเพราะผมมาตามระบบพรรค พรรคเลือกคนประชาชนเลือกพรรค พรรคส่งให้อดิศรมาเชียงราย พรุ่งนี้อยู่สาม เก้า สิบ สิบเอ็ดอยู่เชียงรายสิบสองอยู่อุบลสิบสามอยู่ปทุมธานีสิบสี่ขึ้นศาล ผู้ก่อการร้ายครับปรบมือให้ผู้ก่อการร้ายเลยครับ อ้าวสิบห้าพ้นจากศาลวันที่สิบห้าไปนครพนมสิบหกมายโสธรสิบเจ็ดที่สารคามสิบแปดนั่งเครื่องบินจากขอนแก่นมาปราศัยปิดท้ายที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ ไม่ได้นอนกับเมียมาเป็นเดือนแล้วครับผมนี่ แม่ยี่สิบกูจะเบิกย้อนหลังวะ <laughs> ล้อเล่นนะครับ คือยังไงก็ผมมายืนยันกับท่านทั้งหลายว่าพรรคเพื่อไทยเห็นความสำคัญของจังหวัดเชียงรายอย่างยิ่ง เชียงใหม่มีอะไรเชียงรายต้องมีอันนั้น ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลย อากาศก็เย็นดีไม่ดีเชียงรายเย็นกว่าแต่เมื่อวานหนองคายสิบสี่องศาครับ โมเมนต์ธรรมดาหนองคายก็ได้ ความสะพานไปไปพ่อเวียงจันทร์เวียงจันทร์ขวมขัวมามาเจอหนองคายครับ รถไฟความเร็วสูงเขาเสร็จแล้วเดือนธันวาปีหน้าเนี่ย ดูถูกเราดีนัก เออ เดี๋ยวนี้บักแตงสร้างหน่วยไป เออยิ่งลักษณ์จะสร้างสองล้านล้านประยุทธ์จันทร์โอชายึดอำนาจครับ ปรบมือด่ามาหน่อยครับดังๆหน่อย โอ้ยแค่นี้มันกลัวมันทำไมให้มันดังกว่านี้สิเอาดังๆหน่อยนะ ประยุทธ์ ประยุทธ์ โอ้ยถ้าขอนแก่นดังกว่านี้เอาใหม่ประยุทธ์ ประยุทธ์ ไม่ออกประยุทธ์ ไม่ออกประยุทธ์ ไม่ออก มันก็อยู่อย่างนี้แหละครับ คาราคาซังไล่เท่าไหร่ไม่ออกอย่างนี้แหละ ผมจึงให้ท่านเป็นคนตัดสินใจนะครับวันที่ยี่สิบมันเกี่ยวข้องอะไรกับประยุทธ์คือชี้ขาดสงครามตัวแทนครับ ถ้าเลือกเบอร์อื่นนอกจากเบอร์สามเป็นตัวแทนไม่ทางตรงก็ทางอ้อมของประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างเด็ดขาด แต่เลือกเบอร์สามไม่มีอะไรสงสัยฝ่ายประชาธิปไตยล้านเปอร์เซ็นต์ มีแค่นั้นแหละครับ ยี่สิบธันวามีมี สิ่งที่ต้องให้ท่านตัดสินให้เสริมให้เป็นผู้นำในด้านท้องถิ่นคือเชียงรายเชียงใหม่หนองคายอุบลที่ว่าเนี่ย พรึบเพราะนายกเราไม่ได้เป็นเที่ยวนี้ ทั้งทั้งที่ได้คะแนนเป็นอันดับหนึ่ง เขาเอาสองร้อยห้าสิบคนสวมายกมือยกตีนมันก็ได้ได้เป็นนายกรัฐมนตรี ผมไม่ได้อาจเอื้อมว่าผมเก่งกว่าเขานะครับ ผมบริหารดีกว่าประยุทธ์ครับ พูดได้ยังไงน้ำท่วมเลี้ยงปลาผมไม่พูดอย่างนั้น เอาประสบการณ์ทั้งหลายเนี่ยมาช่วยลูกสาว หลานสาว เพื่อไทยทั้งพรรคครับ เพื่อไทยทั้งพรรค ผมมาที่นี่มีมาด้วยความมั่นใจเพราะเชียงรายไม่เคยทำให้พรรคเพื่อไทยพลังประชาชนและไทยรักไทยผิดหวังครับ ขอกราบขอบพระคุณที่ผ่านมานะครับที่เลือกพรรคเพื่อไทยทุกคนครับ เที่ยวนี้ขอแรง ขอแรงกันอีกครั้งหนึ่งอย่าหวั่นไหวครับ ประชาธิปไตยมติพรรคเป็นยังไงเป็นอย่างนั้น ไม่มีเพื่อไทยมีเบอร์เดียวคือเบอร์สาม เบอร์อื่นก็กอกกอกเกี่ยวๆอย่ามายุ่ง ห้ามยุ่ง เพราะคุณออกไปแล้วก็ออกไปสิคนอื่นเขาจะเกิด ปรบมือให้พรรคเพื่อไทยดังๆเนี่ยจะ ผมจะไม่พูดมากกว่านี้นะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาปลุกระดมนะเนี่ยแต่มายุยงชาวเชียงรายโดยเฉพาะ ให้มั่นคงในระบอบประชาธิปไตยแม่ค้าแม่ขายขอให้ร่ำรวย ขอให้ขายแบบไม่ได้อยู่ได้หยุด อยู่บ่ได้อยู่ได้เศร้าบ้านเราอ่ะ แต่เดี๋ยวนี้เศรษฐกิจดีหรือไม่ก็ดูกระเป๋าตัวเองกันแล้วกัน ท่านครับผมมาปราศัยสั้นๆนะครับ ขอให้ท่านทั้งหลาย มีความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรงเด้อ สิบปีเล่นน้ำบ่หนาว เศร้าปีเล่นสาวบ่ใกล้ พูดถูกหรือเปล่าไม่รู้สามสิบปีโบนายสงสารสี่สิบปี ยักการเหมือนฟ้าผ่ามานี่สองคนมานี่ ปรบมือให้สี่สิบปีเลยครับยักการเหมือนฟ้าผ่า ห้าสิบปีสาวน้อยด่าโบเจ็บใจปรบมือให้ท่านสสทวีครับ <laughs> ไอ้น้องรัก ครับปรบมือท่านนะครับปรบมืออีกครั้งหนึ่ง หกสิบปี ไอเหมือนฟานโขก เจ็ดสิบปีมังโหกเต็มตัว แปดสิบปีไข้หัวเหมือนห่อให้เดี๋ยวเนาะ เก้าสิบปีนั่งอยู่นี่พอแล้วครับจ้าตัว เก้าสิบปีพอเนาะ ขอให้ท่านทั้งหลายเชื่อใจ พรรคได้กลั่นกรองอย่างละเอียดรอบคอบที่สุดเท่าที่คณะกรรมการเรามี คนนี้ก็ เป็นนักการเมืองหนุ่ม ที่เราน่าจะให้โอกาสเขาครับ คนแก่มีประโยชน์อยู่ แต่ว่าแก่แล้วมันลืมครับ ลืมนาฬิลืมแว่นตาเนี่ยหาทั้งวันครับ ลืมมือถือไปอีกสิบกิโลขับรถกลับมาเอาใหม่ครับ แต่มันก็ดีลืมว่าไม่ได้ทำแต่ความจริงทำแล้วมันลืม <laughs> นะเป็นแล้วจะมั่นใจได้ยังไงว่าจะอยู่กับชาวบ้าน มีอะไรมั่นใจ
ผมเป็นลูกหลานคนเวียงชัยโดยกำเนิดครับ ครับเป็นลูกหลานเวียงชัยกำเนิดแล้วบ้านผมนี่อยู่กลางเวียง บ้านผมบ่มีหัวครับบ้านผมเป็นบ้านตึกอยู่กลางอำเภอเลยบ่มีหัวหน้าก็มีข้างก็มีฮะ
เรียนหนังสือจบเป็นวิศวะ
เป็นวิศวกรครับ
โอ้โหเก่งเว้ย
เป็นวิศวกรแล้วก็ทำงานอยู่การท่าเรือสิบปีครับทั้งออกแบบเขียนแบบประเมินราคาทำทุกอย่างเลยตั้งแต่ต้นจนจบครับคนคนเดียว
เอา ลองกราบพี่น้องที่อยากเป็นกราบสิ โอ้ย คนอย่างนี้ต้องเอามันเป็นครับ ถ้าไม่ดีผมจะไม่เครียดมันเอง เพราะ ลงในนามพรรคสมาชิกพรรคควบคุมสจ พรรคการเมืองดูแลคนไหนไม่ดีปลด
ครับ
แต่ดีให้ส่งเสริมต่อไป อันนี้ของแท้มาแล้วครับของแท้มาแล้วเห็นไหมแล้วครับปรบปรบมือเลยครับปีห้าสาม
ห้าสาม ห้าสาม
ที่ไม่ตายเพราะไม่ถูกยิงหรือว่าวิ่งหนีก่อน
ไม่หนี
ไม่หนี
หนีสิบเก้าที่
ครับจับมือครับ
ที่มันมาฝากพวกเราอ่ะ
เห็นน้ำตาครับพวกเราเสียชีวิตไปเก้าสิบเก้าคนไม่ใช่เรื่องเล่นนะครับ เพราะฉะนั้นวันที่ยี่สิบนี้เป็นสงครามตัวแทนนะครับ
ขอลายเซ็น
รอมาเมินแล้วเด้อ
อันนี้มัน เก็บไว้ตั้งนานนะเนี่ย
ห้าสาม ห้าสาม
โอ้โห ท่านครับท่านนายกครับดูหน่อยครับ ปรบมือท่านทักษิณเลยครับนี่นี่นี่เอาอันนี้ไม่ได้ใช่ครอบงำนี่เดี๋ยวเขาเก็บไว้ตั้งแต่ปีห้าสามนะครับ เพราะฉะนั้นวันที่ยี่สิบต้องเป็นตัวแทนของพวกเรา ต่อสู้ให้ได้รับชัยชนะ ใช่ไหมสจ
ใช่ครับ
ใช่ไหมท่านนายก
ใช่ค่ะ
เออบอกกันนายกต้องบอกดีๆนะเอายกมือสามนิ้วครับ
เฮ้ยยะ
อยู่กรุงเทพเขายกสามนิ้วกันทั้งนั้นแหละครับ เสรีภาพพลดอนภาพและเสมอภาคครับ อยู่ที่นี่กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็ได้ไม่เป็นไร ขอ
เซ็นไหมฮะเซ็นก่อน
ครับ
เซ็นเลยเซ็นเลย
ใช่
ครับอันนี้ก็เสื้อโอ้โหครับ
เสื้อได้ไหมนะ
โอ้เซ็น
ขนลุกเลยครับ
เซ็น
ครับไม่กล้าเพราะว่าเซ็นกับนายเดียวนายว่า เก็บไว้เก็บไว้เนาะครับ ยิ้มจ๋าลูกเป็นแล้วเป็นแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวลุงจะมาช่วยนะครับท้ายที่สุดขอให้ท่านทั้งหลายอายุเก้าสิบปีนะครับแล้วก็ขอเชิญคุณทวีมาพูดต่อไปนะครับขอฮะ
ลูก
อ่านรูปก่อน ชื่ออะไรนะ
ปิยนุช
ปิยนุชอดิศรคล้องกันเหมือนกัน ล้อเล่นนะลูก วันที่ยี่สิบเลือกเบอร์ ทั้งสจและนายกอบจครับขอให้ท่านมีความสุขความเจริญครับสวัสดีครับเชิญครับท่านทวีครับ
สวัสดีครับ ทวีพุทธจันทร์ครับ ถ้าคนที่เคยเห็นหน้าผมนะครับ
จ้ะ
ก็ต้องอายุอย่างน้อยเกือบหกสิบขึ้นไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต่ำกว่าสี่สิบนี่ คงมาเจอผม เพราะสมัยผมหาเสียงไปสจเวียงชัยนะสองพันห้าร้อยสามสิบแปดครับทวีพุทธจันทร์นี่นะฮะ เป็นลูกหลานพี่น้องเขาเวละพ่อดวงแก้วพุทธจันทร์กับพุทธจันทร์บ้านป่าโบผางามนี่แหละครับ เพราะฉะนั้น ในนี้ไผ่อายุเกินหกสิบคนเลยครับนายกมือขึ้นแล้วครับ เคยเลือกตั้งเนี่ยเคยลงคะแนนให้ทวีพุทธจันทร์ก็ครับ เคยมาครับพี่ไผ่พ้อง เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าเคยเลือกตั้งให้ทวีพุทธจันทร์เหมือน สามสี่ห้าสิบปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้กลับไปบ้านลูกหลานก็บอกเขาเนอว่าแม่กับพ่อคดีเคยลงสสทวีพุทธจันทร์ลงสจทวีพุทธ